ได้ไหมถือได้ไหมของใครคะ ของยูนะ อันนี้ของมามีนะ โอ้ในทะเลลูก โอ้นี่สีอยู่ไหนนะ ดูดีใจจัง นี่ไง สีอะไรลูก ดีใจกันเร็ว เอามาเอาเลยค่ะเอาเลย ได้ไหมถือได้ไหมของใครคะ อันนี้ของมามีนะ
ทำไมระบายตัวเดียวเขา
ก็ดูว่าใครสวยกว่าไงอันนี้ของป๊า อันของป๊าป๊านะ
ของป๊าป๊านะ
อันนี้ของใครลูก ของยูนะ อันนี้ของมามีนะ แน่ๆถือนะ โอ้ในทะเลลูก โอ้แล้วไหนตุ๊กตา นี่สีอยู่ไหนนะ ดูดีใจจัง นี่ไง เขาจะลงก่อนนะคอนเทนต์เนี้ย เขาขอลงก่อน
เขาไม่ได้ลงก็ถ่ายเก็บไว้ความจำ
โอ้ยน่ารัก เอ็นดูจัง เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันตอนนางเห็นนางกรี๊ด สวยจังเลย สีอะไรลูก ยูจินทำอะไรคะ เล่นเหรอคะ ฮะไหนยิ้มหวานให้หมามีดูหน่อย ไหนยิ้มหวานยังไงคะ ไหนยิ้มหวานให้พี่ๆดูก่อนเร็วจริงๆคนเก่งขายิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยโอเค ยูจินเก่งไหม ไหนเยี่ยมเยี่ยมทำยังไงคะ ยูจินลูกเยี่ยมเลย เดี๋ยวน้องล้างมือด้วยนะคะ โอเคน้องชอบไหม ชอบ ชอบ โอ้ยไม่เอาลูกลุกขึ้นมาค่ะโอเค น้องอย่าเอามือเข้าปากนะคะ โอเคไหม โอเคก่อน โอเคก่อนเลย โอเคก่อน โอเค เอ็นดูมาก ตาเด ตาเด เอ๊ะไหน ป๊าป๊าอยู่ไหน ไหนคุณปู่อยู่ไหน ปู่ป๊าป๊า